สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGจะมา Reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา Reaction Overlord หรือจอมมารพิชิตโลกนะครับในซีซั่นที่สี่ อี พี ที่สิบสาม หรือตอนที่สิบสามนั่นเองครับผมซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นที่สี่ซีซั่นปัจจุบันที่ฉายณปัจจุบันแล้วเนาะ โอเคซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่เอ่อเบรนส์ออกัสใช่ไหมตายเพราะแบบเจอโควิทัสแบบสับไปทีเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะตายเลยอย่างเงี้ยเนาะ โอเคแล้วก็มีประเด็นที่แบบว่าพวกโควิทัสน่าจะมุ่งหน้าในการยึด ราชวังเลยผมว่าเนาะ ก็นั่นแหละก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับงั้นเริ่มคลิปกันนะครับผม
こんな広い街ならいっぱい人間たちが隠れているよね。
ใช่แล้ว
女の人も地震だと確実に殺せたかわからないし。
โอ้ตายดิไม่น่าเหลือนะ
僕の力はブクブク茶釜様がくださったものなのに。
เดี๋ยวเดี๋ยวจะร้องไห้อะไรเนี่ย ไอคนที่จะต้องโดนทำมันน่าจะร้องไห้มากกว่า
やるぞー。王都を壊滅させて住人を全員殺すぞー。えいえいおーえいえいおー。
โอเค มามามา ตอนที่สามแม่มดแห่งอาณาจักรที่ล่มสลาย
なんでこんなことになったんだろう。
クライム、急ぎますよ。
はっ。
ทำไม
一つすべきことを思い出しました。魔導国へのちょっとした復讐です。
อ่ะฮะ
お父様。
ラナ、一体。
私、重要なことを考えついたんです。王家に代々伝わる品々。
อ๋อ
王家の歴史を征服者に委ねる必要があると思ったのだよ。
โอ้โห
最後の王として恥ずかしくない姿を見せねばな。
เข้าใจเข้าใจ
ラナを連れて逃げよ。
เพราะทุกคนในนี้น่าจะหนีไปหมดแล้วใช่ปะตามที่คำสั่งของราชา
この宮殿には外に通じる隠し通路がある。
必要はありません、クライム。
うん、クライム。
クライム、クライムは私のものです。お父様の命令でも聞きませんよ。
ครับ ก็ก็จริงนะ
クライムよ、バイセルフの血をつなぐという意味においても、この子を連れて逃げるべきではないか。褒美としてこの子をお前にやろう。
โอ้ ไป
過分すぎる魅力的な褒美ですが、お断りします。
โอ้
この王冠をお渡しください。王都の中に隠すのです。アド王にこう言ってやるのです。王たる地位を示す者は全て都市内に隠した。もし王都を破壊するのであれば。
อ๋อ มันเป็นแผนเลยที่เขาตกลงกับไอซ์ไว้หรือเปล่า
クライム、王都の中に隠すのはお願いしてもいい？
どちらに隠せばよろしいのでしょうか。
倉庫街にお兄様が手はずを整えてくれた場所があります。
ザナックが？
はい、私にこのアイディアをくれたのも。
ผมว่าหล่อนนั่นแหละไม่น่าเกี่ยวกับซาแน็กละซาแน็กแม่งไม่น่าคิดขนาดนี้วะวะ
王宮の外に出る隠し通路を教えていただけますか？
ああ。
ผมว่าแม่ง
では行ってまいります。
ผมว่าแม่ง
必ず無事に戻ってきてくださいね。
はっ。
本当に無事に戻ってきてくださいね。
ไม่รู้ว่าหล่อนตกลงอะไรไว้กับไอ้พวกไอซ์กับอาเบโดเขาอ่ะ
戦うのではなく逃げるんですよ。
ผมไม่รู้ว่าเขาตกลงอะไรไว้แบบอาจจะเป็นหนึ่งในแผนของหล่อนอ่ะคือไอซ์อาจจะอาจจะไม่ได้สนใจสมบัติหาเหวเนี่ยเลยว่าผมผมว่า สิ่งที่แคร์จะมีแค่ดาบเล่มนี้เล่มเดียวผมว่า
お主は魔導王の部下かね。
私はマジックアイテムを回収しに来ただけだから、どこにあるか案内してくれるなら。
โอ้โหรู้สาใจดีแล้วนะ
お主らの手に渡すことはできん。
อ๋อไอเทมนั้นเหรอ
よかった、ここにまだあったんだ。
ก็คือแบบบอกไปอยู่ตรงนี้นี่แหละ
これでもこのベ
มา
ここにあるマジックアイテムは。
อดีตอันดับ อันดับบันไทยแล้วไงวะ ท่านเจ้าสำนักแม่งกึบทเขาแบบไอ้เหี้ย
あ、全部殺しちゃって。
เกิดมาซะดิบดีโอ้
デミウルゴス、喜ぶだろうな。
โหแม่งให้คามันทำอะไรวะเนี่ยแม่งจะตายหาอยู่แล้วคน อื่นเขายังลำบากกันแล้วมึงต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ย
急がねば。
คือการทำอย่างนี้แล้วมันมีประโยชน์อะไรวะผมไม่เข้าใจว่ะเพราะว่าองค์หญิงเขาก็ทำงานกับไอ้พวกอาเบโดใช่ป่ะมันอาจจะเป็นหนึ่งในแผนการ ฮะ
よかった。あ、あの、そこにいると危ないですよ。巻き込んじゃいますから、早く行った方がいいですよ。
必ず無事に戻ってきてくださいね。
อ๋อ คำพูดขององค์หญิงมันติดอยู่ในหัว แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้ตรงปราสาทมันเหมือนจะมีแสงอะไรขึ้นใช่ป่ะมันเกิดอะไรขึ้นวะ มันเป็นมหาเวทอะไรสักอย่างหรือว่ายังไง ที่จริงน่าจะเห็นตั้งแต่มันอยู่บนปราสาทแล้วนะเพื่อนมันจะได้แบบรู้ น้ำแข็งด้วยเนาะ
ラナ様、
อ้าวไม่อยู่ แล้ว father อะพ่อ
失礼します。
ครับผมมีจดหมายได้ป่ะ
玉座の間、
ห้องพระโรง
ラナー様。
โอ้โห โคกิทัศน์ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเนี่ย
入りなさい。この宮殿の最後の人間。
มนุษย์คนสุดท้ายของวังอย่างนี้เดี๋ยวแล้วคนอื่นอ่ะแสดงว่าคนอื่นหนีออกไปได้แล้วหรือว่าไม่งั้นก็น่าจะตายกันแล้วมั้งผมว่า ถ้าเราจากคำพูดนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว องค์ราชาเขาตาย โอ้โห เครียด เครียด เดี๋ยวนะทำไมเมื่อกี้มันถึงใช้คำคำว่ามนุษย์คนสุดท้ายของวังในทั้งที่ยังมีองค์หญิงอยู่วะ จบแล้วสามมึงไม่มีโอกาสแล้วเดี๋ยวมึงจะ ถือดาบด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าเราจากภาพองค์หญิงน่าจะเป็นคนแบบสังหารพ่อเขาใช่ปะ
操作でラナー様を操っ
อืมผมว่าคงไม่อ่ะ
そういえばガゼフストロノーフとの一騎打ちの時に見たな。
โอ้โหไอ้กำลังนั่งนึกเรื่องนี้อยู่เหรอเนี่ย
呪言を解除せよ。
อ่ะ
お前が
ไปเอาว่ะ
感謝するとよい。王たる私がお前に一騎打ちを挑んでやる。
โอ้ไอ้อยากขอท้าโดนเลยเหรอเป็นเกียรติกับมึงมากเลยครับ
私が勝ったらその剣はもらう。
お前がいなければ王国は平和だった。
ปัญหามันอยู่ทุกที่ไม่เกี่ยวกับบุคคลนะเพื่อน ถึงอาจจะเป็นตัวทำปัญหาแล้วตรงเนี้ย มาอยากเห็นเราจะทำได้ขนาดไหนกันไหมโดนดาบเหรอทำไมท่ามึงดูสิ้นคิดจังวะ มึงโยนดาบเหรอมึงบ้าแล้วเหรอวะ
劇場が眠っていた力を呼び起こし、
เอาก็จริง
この私を打ち破ることのきっかけとなるだろう。
เออใช่ใช่ถ้าเป็นเรื่องอื่นมันคงจะมีพลังแฝงแล้วมึงอะแต่มึงไม่มีว่ะโอ้โห
だがこれは現実だ。決してそんなことはない。お前には助けるほどの価値がない。
โอ
特別な才も能力も持たないよ。
้ อ้าวเข้าใจอยู่
世界は不公平だ。
โอ้
それは生まれた瞬間から始まる。裕福な家庭と困窮した家庭。
โอ้ไอ้ตรงครอบครัวนี่ผมว่าจริงว่ะ
不運な者には不幸せな人生が与えられる。
อ่าจริงมัน ก็จริงอยู่เกิดมาก็มีดวงติดตัวนิดหนึ่งแล้วผมว่าคนเรา
死だけは全てのものに与えられる平等。
อู้อันนี้ก็จริง
つまり、この私である。
โอ้โห Overlord
私は
うん。
ラナー様の盾だ。
โอ้
そうか、その瞳か。
ไอ้แววตาที่มันมุ่งมั่นไม่กลัวตายใช่ปะ อืม อีกรอบหนึ่งมา
拾うとよい。
อุ้ย
これは私を殺すことのできる武器ということかな。
มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ด้วยแหละผมว่าตรงเนี้ย
私を殺したら次は姫の番か。
どうした方がお前は苦しむ？この質問には答えないことだろうな。
โอ้โห อืม โอ้เอาเม magic caster แกว่งดาบดีดีกว่ามึงอ่ะ
ここだ、
ขามเอ้ย
能力解放。
มา
クライム、
โอ้ได้ buff ตรงนี้อีกเนาะ
これを貸しておく。
จำได้ที่จะทะลุขีดจำกัดใช่ป่ะ อืม โอ้โอ้
いい攻撃だ。
โอ้ แขนเกือบขาดเลยวะเนี่ยผมว่าเลือดไหลไปน้ำเลยเฮ้ย
レイザーエッジでワールドアイテムが破壊できるのか。非常に興味深い実験だな。
โอ้โหไอ้มองเนี่ยเป็นการทดลองหมดเลยอะ
お前を殺してからだ。
โอ้ยข้า
ブラストハート。
มึงบ้าแล้วโอ้แก๊สพัดเชี่ยมึงตายแล้ว เรียบร้อย
見事だったぞ。
ฮะ
それでは失礼します、ワン。
เดี๋ยวมีเมดคนที่เป็นหมาด้วยเหรอ
クライム、起きたのね。
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหน้าตาองค์หญิงดูแบบฮะสภาพตื่นมาในที่ที่ดูดีอยู่นะอุ้ยเดี๋ยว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 กระพือแล้วด้วย
これですか。魔導王の力で変えられてしまいました。今の私は人ではなく悪魔です。
อ้าวโอ้ยขามเอ้ย
それで自分がどうして生きているのか不思議に思っていますよね。クライム、私のわがままを聞いてくれませんか。私は悪魔に変えられ、永劫の時を生きることになります。
โอ้
一人は辛いです。悪魔になってくれますか。
<laughs> มันคงจะเป็นอะไรที่แบบไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยของมัน
ありがとうございます。実は私は魔導王陛下に服従を約束して、その代価としてあなたを蘇らせてもらったのです。
อ๋อ ที่จริงไอ้ความมันน่าตายแล้วจะโดนแก๊สฮัสแล้วใช่ปะ
魔導王陛下に服従を誓ってくれますか。
อันนี้คงจะทำโหทำใจยากไอ้ครามเนาะ
クライム、話は一旦これで終わりにしましょう。
อ๋อ
ゆっくり休んでくださいね。
เชี่ยน่ากลัวองค์หญิงอะปกติก็น่ากลัวแล้วอะยังมาเห็นอย่างนี้ไม่น่ากลัวกว่าเดิมอีกอะ
これはアルベド様。感謝を申し上げるのが遅くなり、誠に申し訳ございませんでした。
นี่คือแผนที่เขาตกลงกันไว้เหรอ
今回の王国を滅ぼす計画は、そのきゅうわりがあなたの発案によるもの。
โอ้ โห
あなたの実力は十分に理解しているわ。今後、数千年にわたるあなたの労力に釣り合うだけの褒美を先に渡しましょう。
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ อ๋อเหรอคืออะไร
前にあなたにも渡した
แห่งความเสื่อม
堕落の種子よ。
อ่าอ่าอ่าอ๋อเหมือนกล่องนี่เหมือนเคยเห็นเนาะ
ありがとうございます。魔導王陛下にも感謝をお伝えください。
じゃあ私も後片付けが残っているから失礼するわ。
最後の関門は突破できたようですね。まさか魔導王陛下自らがあのような道化の役をされると。
อ๋อ <laughs> เรากันไป
国一つを売り渡す程度の代価で夢が叶うなんて。クライム、
โอ้โห ปรารถนาอะไรวะบอกกันหน่อยสิ
私と一緒に永遠にむつみ合いましょ
อ๋อตอนนี้หล่อนต้องการคือสิ่งนี้เหรอ
う。お互いの初めてを交換しましょうね。
ไม่หล่อน
夢にまで見
ร้องเพลงเฉยเลยเหี้ยแล้ววะเนี่ย
忘れましょう。屍
อ่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
の上に立つ
เพลงเขาก็ดีนะ
愛に
แต่ความหมายแม่งมัน dark ไปว่ะไอ้เหี้ย
開
โอ้นี่มันมันคลั่งไอ้คลางมันเนี่ยนะ
ハインズ様、
โอ้
一つだけお願いしたい
ขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะ
うん。セバスから挙げられた資料を読んで一箇所行ってみたいところがあります。
อ๋ออีจากซีซั่นสองมาตรงเนี้ยหรือสามวะหรือสามมันต้นจะไม่ไม่ผิดนะ
出るために動くのであろう。行くがよい。
จำได้จำได้ อืมอืม จำฉากไม่ได้
クライムですね。入ってください。
遅くなり申し訳ありませんでした。
心配しました。
เดี๋ยวปิดหน้าต่างกันแสดงว่าคุยกับเดมรุสนี้หรือว่าไง
俺たちの敬愛する兄上、第一王子にも八本指から金が流れていてな。
まあ、バルブロお兄様に。では襲撃するのは全部ではち箇所ですね。
皆に重要事項を告げる。この人物を殺すことは禁止だ。特にシャルティア。
อ่าฮะ
いちいち言われなくても理解してる。
อ๋อทุกอย่างมันมันเชื่อมโยงกันหมดเลยเหรอ
なるほど。襲撃すべき八本指の拠点が一つ増えたようだ。マレ、君はエン
อ๋อ ไอ้เชี่ย
タイムアクセラレーター。あれは。
อ๋อ อันนั้นบุคคลที่ห้ามฆ่า
ようにとラナー様からも言われておりますので。
อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนสีเกราะเขาจะจำได้ป่ะผมว่า
誰かいないのか。
เฮ้ยไอ้ไอ้หน้าโง่นี่หว่าฟิลิปอ่ะมึงอ่ะฟิลิปหน้าโง่ใช่ไหมมึงอะชื่อ
あら、
โอ้เอาไปโดมาหาเลยเหรอ
私を救いに来てくださったのでしょう。
ฮะ
自分はただ利用されただけ。ええ、全ては私を妬む者どもの。
ใครอิจฉามึงวะคนที่อิจฉามึงได้แบบเป็นคนยังไงวะ
逆に少し感心してしまうわ。ねえ、あなたにプレゼントを持ってきたの。
ไอหัวสองหน่อที่มันไปกินเหล้าด้วยกับหัวพ่อเขาป่ะผมเดาเมื่อกี้
私の顔に泥を塗ってくれたわね。
โอ้โห
あなたのお父さんから頼まれているの。あのバカに私の、そして領民たちの苦しみを教えてやってくれってね。
ชิบหายทั้งประเทศเพราะไอ้หาเนี่ยคนเดียวแหละจริงๆนะผมว่าเนาะ
守ってあげるわ。
นองเลือดหมดอ่ะเอ๊ะโอ้ ไอ้นี่ยังดวงนี้ที่มันรอดนะผมว่านะ
魔導王陛下、ご命令に従い参りました。
レーブン。
เลเวนคนนี้คือคนที่ฉลาดมากใช่ไหม สำหรับคุณนางอะ
魔導国軍は残りの王国貴族の領地を滅ぼし、お前たちは自領をそのまま管理せよ。将来的に転封してもらうかもしれないが、現状のところはまだ考えていない。
ไอ้คนนี้คือคนที่มีความสามารถใช่ป่ะเพราะอาบิโดบอกว่าจะไม่ฆ่าคนที่มีความสามารถใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ
それまでは今までの法律に従っておけ。
は
レーブン、一つだけ聞きたい。多くの者たちに知れ
รู้ดิแบบแม่งเหี้ยตัวถล่มขนาดเนี้ย
魔導王陛下に逆らうことの愚かさを。
จริงอย่างน้อยก็อีกหลายร้อยปีเลยผมว่า
それはやった甲斐があったというもの。
私はかなり満足しているよ。
โอ้โห ครับ และจุดและจุดจบก็ได้เริ่มขึ้นโอ้โห เชี่ย หัวยุ่งหมดเลยเนี่ย โอ้ไม่ได้ดูตัวเองในกล้องเลยวันนี้ไม่ค่อยได้โฟกัสเลยอะช่วงหลังๆอะ ปกติถ่ายคลิปไม่ว่าจะคลิปไหนนะผมจะ ส่วนใหญ่ผมจะขึ้นมาเช็คสภาพในกล้องว่าผมผมจะเป็นยังไงนะแต่ <laughs> ไม่ไม่ได้เช็คเลยไอ้เหี้ยหัวกูต้องยุ่งทั้งคลิปแน่เลยว่ะช่างมันเถอะตรงเนี้ย ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ โอ้ เครียดจริงนะเนี่ยเครียดเลยนะเนี่ยมันมันเห็นเราเห็นเราเราเครียดเลยเนาะ กดดันอ่ะเป็นเราเป็นมนุษยชาติด้วยแต่มันเลยกดดัน <laughs> เข้าใจป่ะมนุษยชาติเนี่ยมันดูโคตรเวอร์เลย เราเป็นอ่าเอาแบบ feel แบบยังไงเขาเรียกว่าเราก็เป็นคนเหมือนกันเนาะเราเห็นคน โดนถล่มอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อนิเมะเข้าใจป่ะตั้งแต่ดูมากี่ปีก็ไม่ค่อยได้เห็นอ่ะ เชี่ยนี่คือ feel ของแบบ ความรู้สึกของไอ้พวกตัวร้ายที่มันมาถล่มมนุษย์อย่างเราใช่ป่ะเวลาในอนิเมะอย่างเงี้ย เชี่ยเชี่ยเฮ้ย โหเข้าใจ feel เลยมันมัน อันนี้หนึ่งตอนนี้มันค่อนข้าง dark ว่ะ เออ แล้วก็ไอ้ที่เจ้าหญิงลาน่าลาน่าองค์หญิงองค์หญิงเขาแบบให้ไอ้ครามเอาสมบัติไปซ่อนไว้ที่นู่นที่เนี่ย คือผมว่ามันน่าจะเป็นเขาเรียกว่ายังไงอะ ล่อให้ไอ้ครามออกไปจากในวังเฉยๆเนาะเพื่อที่จะ อาชึกอาชึกพ่อเขาอะ <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วไอ้ก็เข้าไปยึดได้เรียบร้อยแล้ว สุดสุดเกินแล้วเนี่ยเออ ที่หล่อนแบบแม่งบอกว่าฉันยอมขายชาตินี่โคตรคุ้มเลยที่จะได้อยู่กับไอ้ครามตลอดไปไอ้ครามมันคุ้มไหมเนี่ยไอ้ความรู้สึกไอ้ครามเนี่ยโอ้โหใช่ป่ะ ตายยังดีกว่ามั้งเจออย่างเงี้ยผมว่า feel มันอะเออ เชี่ยเชี่ยเกิน คือองค์หญิง happy มากนะร้องเพลงดื้อดื้อ ร้องเพลงคนเดียวหลอนไปเลยอะเออ แล้วก็ไอ้พวกขุนนางที่มีความสามารถ ใช่ป่ะไอ้พวกเรเวนเรเวนไม่ใช่ชื่อเขาอะคือเขาเป็นคนที่ฉลาดนะซาแนกก็บอกเลยเขาคือคนที่ฉลาดสติปัญญาเขาได้ล้ำเลิศแหละน่าจะเป็น top ของพวกขุนนางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็กับ the แก๊งเขาก็น่าจะเป็นแบบแก๊งที่แบบว่ามีความสามารถอะเลยแบบล่าเว้นไว้อะไรอย่างเงี้ย ละเว้นในการที่จะเป็นลูกลานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จะให้ย้ายไปหาพวกไอเขาในในอนาคตจะมาที่เขาบอกไว้ สุดว่ะสุดว่ะแล้วไอ้พวกชุดชั้นสูงอ่ะเดี๋ยวจะต้องมีคนตายมากกว่านี้อีก ผมเข้าใจอยู่ว่าเมืองหลวงมันคือจุดศูนย์กลางของคนที่ เขาเรียกไงมีอำนาจคนมีอำนาจเขาอยู่กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือแบบเป็นเมืองที่แบบเป็นการค้าขายอะไรเงี้ยส่วนรอบนอกก็จะเป็นแบบแคว้นหนึ่งแคว้นสองแคว้นสามแคว้นสี่ของแต่ละ ของแต่ละขุนนางแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยอ่า ใช่ซึ่งไอ้ก็จะไปตีพวกตรงนั้นต่อใช่ปะ โคตรโคตรโหดเลย นั่นแหละแต่มันก็เป็นการสร้างแบบ เขาเรียกไงอะสร้าง สัญลักษณ์ไว้ว่าแบบถ้าเกิดว่ามึงมาทำร้ายเรียกไงแบบมาแบบกล้าต่อกรกับ อาณาจักรเราจะเป็นอย่างนี้เนาะเออ เจ้าว่าพวกมันจะจดจำไหมล่ะว่าการต่อกรกับข้าจะเป็นเช่นนี้ จดจำดิใครไม่จดจำบ้างวะคือตอนนี้เป็นอาณาจักรที่ล่มสลายแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอะ คือ feel ปกติถ้าเราจะไปตีเมืองเขาเพื่อที่จะยึดเป็นเมืองที่เราอยู่อะ คือเราสามารถไปตีใช่ไหม ตีเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ทำลายข้าวของเยอะใช่ป่ะเราก็แค่ฆ่าคนทหารฝั่งนู้นอะไรเงี้ย แต่ไอ้แม่งเล่นถล่มตึกอะไรเงี้ยแบบหมดเลย เพราะว่าแม่งอยากจะให้มันล่มสลายไปจริงๆอ่ะเออ สุดสุดเกินอันเนี้ย โคตรโคตรโหด อ่ะแต่ก็นั่นแหละ ชิบหายทั้งประเทศเพราะไอ้หน้าโง่คนนั้นคนเดียวอะเนาะ ทำไงได้อะก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วอะ โอเคเหตุผลที่เป็นอย่างนี้ด้วยเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาเพราะเป็นเพราะคนที่ชื่อซาแน็กมัน ตายด้วยมั้งไอเลยแบบเขาเรียกไงหมดความสนใจกับประเทศนี้เราเป็นอย่างนี้เนาะ อ่าไม่งั้นมันก็คงจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่แบบมันยิ่งทำให้มีแรงจูงใจในการทำมากกว่าเดิมอะผมว่านะ โอเคซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณแล้วก็ สนุกดีสำหรับ Overlord ในซีซั่นที่สี่ ให้ไปสิบเต็มสิบเลยนะสำหรับเรื่องในตอนเนี้ย สนุกสนุกมากช่วงซีซั่นสี่คือสนุกสุดเลยตั้งแต่เคยดูมาเออ พลิกล็อกหลายอย่างไม่นึกไม่นึกว่าในเรื่องตรงองค์หญิงที่ทำมาทุกอย่างที่เดเมอรุสเคยทำบทแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นสิ่งนู้นสิ่งนี้ที่เขาทำมามันจะมาเฉลยตรงนี้มันเชื่อมโยงกันหมดมันเชื่อมโยงกันหมดเว้ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเขาทำมาเพื่อที่จะเขาเรียกว่า กูพูดเพราะกูแค่อยากพูดหรืออะไรเงี้ยแต่มันเชื่อมโยงกันหมด อ่าอันนี้ต้องนับถือคนเขียนจริงว่าเขาแบบ ฉลาดอ่ะมัน ที่ให้เนื้อเรื่องมันมาเชื่อมโยงกันอย่างนี้ได้เนาะ โอเคถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งเรื่องที่แบบแม่งสุดยอดแล้วกันถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันอีกทีก็คงจะเป็น reaction เพลงเปิดปิดแล้วก็น่าจะเป็น ซีซั่นห้านะถ้าถ้าเกิดเขามีนะ นั่นแหละบ๊ายบาย
破滅さえ厭わないで。